ลปศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี
แอลยูเนีย้นนะครับ
ผมจะพาท่านมาชม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับ
ก่อพระเจดีย์ทรายที่บางแสนนะครับที่นี่คือบางแสนนะครับ
และสำนักงานเทศบาลเมืองอ่างศิลานะครับขอเชิญตัวแทน
ผมดูตั้งแต่อันแรกเลยนะครับมีทั้งหมด60อัน
ที่ที่ใหญ่เลยนะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่
อันแรกก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกให้ท่านชมนะครับสวยอย่างไรดูนะครับ
ได้ร่วมประกวดของพระไทยวันไหลบางแสนในปีนี้ สีและความสวยงาม และก็
เห็นไหมครับ
ประเภทต่างๆ ก็สามารถเดินชมกันได้เลยนะครับ
ผมจะให้ท่านชมไปเรื่อยๆจนครบ 60ชุดเลยนะครับมีทั้งหมด60แห่ง60เจ้าที่มาประชันนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านครับ
และที่นี่คือศิษย์เก่าศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา
ครับสำหรับ
นี่คือรางวัลชนะเลิศนะครับ
กองทรายนะครับ
นี่ให้ท่านชมนะครับนี่เห็นไหมสวยแค่ไหนโอ้โห
ที่เราได้ประกวด กองพระทรายนะครับ
สุดยอดจริงๆแต่เมื่อกี้ผมยังงงกับไอ้รางวัลอยู่นะครับมีรางวัลชนะเลิศตั้งหลายอันนะครับและนี่คือราง
ครับประเภทของพระทรายนะครับเราก็
สำนักงานเทศบาลตำบลเสม็ด
นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมได้นะครับ
เห็นไหมครับตำบลเสม็ด
ก็หลังจากที่เสร็จสิ้นงานเราก็
ดูสวยครับสวยโอ้โหมีปูด้วยปูด้วย
ให้ เดินชมกัน ยังได้อยู่นะครับ
โอ้ยปูตัวใหญ่จังเลย
แล้วก็ เป็น
อันนี้ก็เทศบาลเมือง
ส่วนหนึ่งของ การประกวด
อ่างศิลานี่ท่านชมอยู่สิครับ
งานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนนะครับ
เห็นไหมครับที่บางแสนแห่งนี้มีก่อพระเจดีย์ทราย2 วันวันนี้วันที่ 17
ก็รบกวนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่พาบุตรหลานเดินชม
เป็นที่เที่ยวที่ดังนะครับ
การประกวดก่อพระทรายวันไหลบางแสนนะครับ ก็อยากให้
เทศบาลเมืองอ่างศิลาท่านชมนะครับ
ลูกหลานเข้าไป ในกองทรายนะครับ
อันนี้มาถึ
ทางเราจะ
ง
ยัง อนุรักษ์ในการประกวดครั้งนี้ให้
รองชนะเลิศอันดับ
ท่านที่ยังไม่ได้ชมก็
2นะครับ
สามารถรับชม
นี่คือ
ได้ครับ
อิเลยูเนียนผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ดูครับซึ่งท่านดูสวยสร้างแบบ
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
แปลกประหลาดดีนะครับ ตรงนี้อยู่ชายหาดบางแสนนะครับ
ผู้ที่ร่วมประกวดก่อพระทรายวันไหลบางแสนประจำปีของเรานะครับ
เดี๋ยวไปชมนี่โอ้นี้สวยครับกวนอิมโอ้ไฟยังดูครบ
2566 นะครับ ส่วนป้ายรางวัลเราก็ได้
60นี่พุทธสมาคมสว่างผลหนองมน
ปักไว้ ที่หน้ากองพระทรายนะครับนักท่องเที่ยวสามารถ
เห็นไหมครับ ศาลเจ้าแม่กวนอิมท่านดู
ถ่ายรูปด้านหน้าเลยนะครับ แต่ไม่ได้ให้เข้าไปในกองพระทรายนะครับ
ท่านกราบสักการะซะเพราะที่นี่บางแสนนะครับ สวยเลยครับส่วนนี้เราก็มี คนสวยๆมาถ่ายรูปกันนะครับ
ยืนถ่ายรูปด้านหน้าได้นะครับ ตามอัธยาศัยของ
รองชนะเลิศอันดับที่ 1 อุ้ยดูแล้วผมกลัว
การชม โดยมารยาทนะครับ
ไอ้แบบอย่างนี้ มันเป็นเม็ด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  ดูแล้วตลกดีนะครับอันนี้ก็คือ Summer Fest โคคาโคล่านะครับ อันนี้เขาโชว์เฉยๆเขาบอกโคคาโคล่า อันนี้มหาวิทยาลัยบูรพา แนวความคิดอะไรอ่านไม่ทันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยทีเดียว อันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยบูรพาเห็นไหมครับ เจดีย์ทรายที่นี่งดงามอย่างยิ่งเลยครับ อันนี้ก็เล็กข้างหลังนะครับเล็กๆน้อยๆนะน่าจะ ชุมชนเขต2รองชนะเลิศอันดับ2ผมก็งงๆอยู่กับไอ้รางวัลครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม ให้ ละเอียดเลยนะครับ นี่รองชนะเลิศอันดับที่1ผมจะย้อนไปดู ที่อยู่ข้างหน้าเขานะอันนี้มันมีข้างหลังข้างหน้าด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู ดูนะครับ อันนี้คือชุมชนเขต1รางวัลชนะเลิศผมก็ไม่รู้ว่าเขา จัดกันยังไงนะครับ ที่นี่บางแสนนะครับมาชมนะครับสวยงามทีเดียว ต่อไปก็จะเป็น ดูจนให้สบายใจเลยนะครับรางวัลเกียรติยศบางแสนมหานครบริษัทบางแสนมหานครจำกัดดูสิครับสวยมาก อันนี้น่าจะอยู่ใช่วัดช่อแก้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วมาดูอันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก ประวัติเรือสำเภาหลวงพ่อสีหมอก จุมพิโตวัดเขาวังตะโกดี มีลิงด้วยนะครับ โอ้มาเที่ยวเพลินๆกันนะครับที่นี่นะครับ ก่อพระเจดีย์ทรายรางวัลเกียรติยศ เทศบาลเมืองบ้านสวนนี่ครับ บ้านสวนที่ผมอยู่ สุดยอดเลยนะครับ ดูนะครับอันนี้ เทศบาล ตำบลห้วยกระปินี่คือแกรนด์แคนยอนถ้าท่านมาชลบุรีก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ โอ้ยแกรนด์แคนยอนนี้มีแต่เฟิร์นนะครับ ท่านดูสิครับมีเฟิร์นเยอะนะครับ แล้วนี่ก็คือ สภาองค์กรชุมชนตำบลแสนสุข ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ บริษัททรีโอเนสอินดัสเทรียลท่านดูนี่คือรองชนะเลิศอันดับ2ผมบอกแล้วนะครับว่าผมงงๆก็ไอ้รางวัล ท่านดูโอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับ มาชมก็คุ้มนะครับแม่ฝ่าดงรถติดก็ยัง ศาลเจ้าแม่สามมุกจีนรูปกระต่ายนี่คือปี นี้ปีกระต่ายนะครับสวยงามทีเดียวอันนี้ก็ยิ่งสวยใหญ่ครับเทศบาลตำบลบางทราย ที่ กำนันบักอยู่นะครับ เทศบาลตำบลบางทรายก็สร้างจำลองมาจากที่ เทศบาลที่นั่นเลยนะครับ กำนันบักเป็นคนที่รักของทุกคนแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นบังกะโลแสนสบายเนี่ย ถ้าเราไปพักบังกะโลก็สบายนะครับ ผมอยากไปพักมากเลยครับบังกะโลครับอันนี้บางแสนวิลล่า โอ้โหดูสิครับพระบรมธาตุรองชนะเลิศอันดับ4นะครับ พระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพัฒน์ โรงแรม S2 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งท่านดูสวยไหมครับ มีพระพุทธรูปอยู่ข้างบนเขาเขียนว่า บุโรพุทโธไม่รู้ว่าที่อินโดนีเซียหรือเปล่านะครับ อันนี้คือธนาคารออมสิน GSB ดูอะไรก็ไม่รู้กระปุกออมสินหรือเปล่า ต่อไปก็เป็น รองชนะเลิศอันดับ 5 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา อันนี้ก็เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี โอ้นี่สีธรรมชาติเลยนะครับ รางวัลเกียรติยศ ต่อไปก็เป็นโรงแรมบางแสนเฮอริเทจที่อยู่ตรงข้ามนี้เอง โอ้โหสวยมากเลยครับ นี่รองชนะเลิศอันดับ 3 แล้วมาถึงโรงแรมบริษัทบางแสนมหากร Property รางวัลชนะเลิศดูสวยไหมครับแหมเมื่อกี้คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรยมพบาลของเทศบาลตำบลบางพระ ตำบลบางพระมีการแห่พระพรหมนะครับ ข้างหลังผมนั่นเป็นบางชายหาดบางแสนผมอยู่บนชายหาดบางแสนครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ โรงเรียนวัดเขาเชิงเทียนดูสิครับสวยอย่างไร นี่เห็นไหมครับ วัดเขาเชิงเทียนอยู่ใกล้ๆกับ ที่เขาขุด ลูกลังขายครับ นี่พระมหาเจดีย์ชัยมงคล พระมหาเจดีย์ชัยมงคลดูสวยครับ โอ้โหถ่ายรูปมาช่างงดงามจริงๆ ของเดอะไทยรีสอร์ทบางแสนนะครับ อันนี้ก็อบจ.อันนี้สร้างเลียนแบบพุทธคยาสวยไหมครับ นี่คนสร้างสรรค์นี่ต้องใช้ความพยายามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเทศบาลตำบลบ่อทองรางวัลเกียรติยศสวยงามนะครับ งามมากเลยครับ แล้วต่อมาก็ ชีวิตไม่สิ้นก็สู้กันไปอันนี้โฆษณานะครับ ก็ดีไปอย่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแสน อันนี้โอ้โหมายืนเท้าสะเอวมองหน้าผมแล้วนะครับผมต้องรีบไปแล้วนะครับ นี่ก็เทศบาลตำบลนาป่า พระธาตุพนมวรวิหาร สวยนะครับโอ้งามจริงๆเลย ต่อไปนะครับไปดู รางวัลเกียรติยศโรงเรียนบ้านแหลมแท่น เห็นไหมครับสวยงามทีเดียว ทำต้องใช้เวลามากนะครับ ฉะนั้นเราต้องมาชม ประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายบางแสนนะครับ นี่รางวัลเกียรติยศของโรงเรียนวัดบางเป้ง เจดีย์วัดอุโมงค์สวย มากทีเดียวเห็นไหมครับ สวยมากเลยตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนวรภาศักดิ์ ชายหาดที่คนชอบมาเที่ยวกันนะครับ เห็นไหมครับท่านดูงามจริงๆยิ่งขับกับท้องฟ้ายิ่งงามใหญ่เลยนะครับ อันนี้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งผมเห็น หลายที่เลยนะครับ โรงเรียน อนุบาลวัดกลางดอนเมืองชลบุรีดูความงดงามสวยจริงๆเลยนะครับ ต่อไปก็อันนี้เขียนว่ารางวัลชนะเลิศ เห็นไหมครับโรงเรียนโสต ศึกษาจังหวัดชลบุรีนี่คือชนะเลิศนะครับ โอ้โห ตรงนี้มีคนเสริมส่งน้ำพระ รางวัลเกียรติยศวัดตาลล้อมได้นะครับ นี่คือความงดงามของ พระธาตุ หริภุญชัยครับตรงนี้ก็มาถึงโรงเรียนวัดราชศรัทธา อีก ต่อมาก็เป็น โรงเรียนบ้านห้วยกระปิดูสิงามแค่ไหน เห็นไหมครับสวยเลยนะครับ โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัย นี่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญสองอันเลยนะครับ มีสองอันเลยเดี๋ยวเราไปดูโอ้ สวยจริงๆเลยครับ ท่านดูสิครับแล้วตอนนี้มีสาวสาวสวยสวยมาส่งน้ำพระอยู่นะครับ น่ารักทุกท่านเลย ตอนนี้เราก็เดินข้ามนะครับเพราะว่า คนมันเดินนี่โรงเรียน อะไร แสนสุขนะครับท่านดูหัวนี่งามมากเลย ไว้ท่านชมสวยๆนะครับเพราะว่าตรงนี้สวยก็ดูนานหน่อย เดี๋ยวเราข้ามไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ชลบุรีสุขบด รางวัลชนะเลิศอันดับสองท่านดูโอ้โหงามจริงนะครับ โอ้โหลอยอยู่บนเมฆ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะโอ้ยมีเด็กน่ารักมาถ่ายรูปเลยนะครับ ดูอันนี้ต่อไปโอ้โห อันนี้ของอะไร โรงเรียนชนกัญญานุกูลท่านดูสิครับสม โอ้อันนี้น่าจะเป็น วัดอรุณแน่ๆเลยแล้วก็ดี นาง นพมาศขออภัยครับนางสงกรานต์นะครับ ต่อไปก็รองชนะเลิศอันดับสี่ ของอะไรว่าโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์นี่ครับเห็นไหมครับ นี่สวยโอ้โหลงทุนเยอะนะครับดูสิครับสวยงามจริงๆเลยนะครับต่อไปก็เป็นวัดตะโกตรงนี้สวยดี ท่านดูนางสงกรานต์คนองค์นี้คนนี้สวยมากเลยนะครับ นางสงกรานต์ปีนี้ชื่อกิมิทาเทวีนะครับ ถือพินกับถือขันนะครับยังไม่เข้าใจว่าขันคืออะไร นี่คือวัดตะโกสวยมากเลยท่านชม ดูนะครับโอ้โหงามจริงๆเลยครับ รางวัลเกียรติยศนะครับ ตรงนี้ก็อังศิลาพิทยาคมอ้อตรงนี้คือโรงเรียนชนราษฎรอำรุงหรือที่ชลบุรีเขาเรียกโรงเรียนประจำ จังหวัด หรือโรงเรียนชนชายนะครับอันนี้อังศิลาพิทยาคม ตรงจุดนี้สร้างด้วยความงดงามจริงๆนะครับลงทุนสูงทีเดียว ต้องมาเที่ยวนะครับเขาอุตส่าห์ใช้ ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ต้องเขียนแบบต้องอะไร เราเพียงมาเดินเท่านั้นนะครับนี่บ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์นะครับพระบรมธาตุชัยยาน่าจะทางใต้นะครับ ก็ครับนี่เขาเขียนว่ารางวัลเกียรติยศ โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์นี่นะครับท่านดู กลุ่มผู้ประกอบการเก้าอี้ผ้าใบ ต่อไปนะครับก็เป็นวัด ล้อเลื่อนปี2566นี่ครับท่านดูล้อเลื่อน คือบรรดากลุ่มผู้ประกอบการล้อเลื่อนก็มารวมตัวกันเพื่อทำให้มันสร้างสีสันคึกคักนะครับนี่คือวัดเขาบางทรายเห็นไหมครับ โอ้โหสวยนะครับ อันนี้เขาเขียนว่ากลุ่มผู้ประกอบการแผงลอยอาหารก็คือที่นี่นะครับ ที่เขาขายของโอ้โห ผมพาท่านชมจนครบเลยนะครับ นี่ครับรางวัลเกียรติยศ ก็คือวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร นี่คือของกลุ่มผู้ประกอบการหาบเร่ ที่นี่นะครับเนี่ยตอนนี้ผมพาท่านชมจนหมดครบ60ที่เลยนะครับ นี่คือกลุ่มผู้ประกอบการห้องพัก นี่รางวัลชนะเลิศด้วยนะครับท่านชมสิครับเห็นไหมครับ ก็ต้องขอชมเชยพวกที่มาสร้างสรรค์ลงทุนสร้าง ส่งสนับสนุนการท่องเที่ยวนี่รองชนะเลิศอันดับที่1ร้านอาหารวังมุกท่านดูนะครับมีลิงครับแถวนั้นลิงเยอะ และไอ้ที่ก็ถือนะกล้วยหรืออะไรนะครับมองไม่ถนัดนะครับท่านชมผมมองมันคล้ายๆอะไรอย่างเราเนี่ยมันน่าจะเป็นกล้วยนะครับและอันนี้ก็คือ กลุ่มผู้ประกอบการไก่ย่างนะครับ พีระมิดแมนคูเร นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆผมให้ท่านชมทั้งหมด60 ชิ้น60ชุด60เจดีย์นะครับแล้วนี่คือบางแสนดินแดนสุขี แล้ววันนี้วันที่17เป็นวันไหลท่านชมสิครับประชาชนมากันเยอะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นอีกนิดหนึ่งครับ
ได้ถูกต้องเลย
เอาเร็วลูกเร็ว
ฉีกข้าวหลามก่อน
ผมให้ท่านชมกิจกรรม
ตอนนี้นะคะข้าวหลามจกเป็นข้าวเหนียวเลยค่ะตอนนี้
เอาแล้วมึงเอ้ย
องค์การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรี
เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้เอง เจอข้าวหลามอีกกระบอกหนึ่ง
ทีมวายุไม้ที่เท่าไหร่นะคะ
ที่วันก่อพระเจดีย์ทรายที่บาง
เฮ้ย
แสนแห่งนี้นะครับมีกิจกรรม
อย่าเร่งมากเว้ย น้ำได้น้ำได้นะน้ำกินได้นะครับไม่จำเป็นต้องกินให้หมดน้ำอ่ะ
แข่งขันกินข้าวหลามนะครับท่านดูตรงนี้คือวัด
ตอนนี้กินเข้าไปหนึ่งแต่จะอ้วก
บอกแล้ว
ตรงนี้คือ
ออกมาสองแล้วนะคะ
แม่เพื่อนทำมาดีแต่ตัวเองซัดข้าวหลามไม่เก่ง
บางแสนนะครับ สถานตากอากาศลือชื่อนะครับท่านมีกิจกรรมวันไหลบางแสนวันนี้นะครับ วันก่อพระเจดีย์ทราย
เฮ้ย ได้พวกเด็กเล็กๆอ่ะเด็ก
ท่านดูนะครับยังมี การ ไทยโจ๊กด้วยนะครับที่บางแสนแห่งนี้มี คนที่มาทายเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีถึง2เจ้าหรือ3เจ้าด้วยกันท่านดู เห็นไหมครับ หลากสีหลากสันที่บางแสนแห่งนี้นะครับ นี่นะครับที่นี่บางแสนวันนี้เป็นวันก่อพระเจดีย์ทรายผมให้ท่านชมนะครับ นี่คือการกวนกะละแมนะครับนี่ ก็ สีสันหลากสีสันวันนี้นะครับวันนี้วัน ก่อพระเจดีย์ทรายที่บางแสนและก็เป็นวันไหลด้วยนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับบางแสนแห่งนี้วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ยังมีวงดนตรีอีกนะครับเดี๋ยวให้ท่านชม และนี่ก็คือคณะกรรมการตัดสินการประกวดก่อพระทรายวันไหลบางแสนท่านดู ตรงข้างหลังนู่นคือ พระทรายนะครับที่นี่บางแสนวันนี้วันที่17แล้วก็มีร้านค้ามาออกร้านกันนะครับสวยสดงดงามท่านดูมีสินค้าโอท็อปด้วยเดี๋ยวผมพาท่านไปดู กิจกรรมสนุกสนุกที่บางแสนแห่งนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็เป็นขายเฉพาะวันนี้มีร้านอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ นี่เขาเขียนว่า ชมรมอสมอนุรักษ์ประเพณีวันไหลบางแสน 16-17 เมษายนเห็นไหมครับขายดีมากเลยเมื่อกี้ที่ผมให้ท่านได้ชมการกวนกะละแมนะครับ แต่กะละมังเขาไม่เอามากวนนะครับ นี่ตรงนี้สินค้าพื้นเมืองนะครับ ดูเดี๋ยวมันมีดนตรีด้วยนะครับวันนี้วัน ก่อพระเจดีย์ทรายนี่คือสินค้าพื้นเมืองนะครับน่าสนใจ ที่หยุดยั้งไข้เลือดออกมีอะไรดีๆนี่คือปฐมพยาบาลนะครับที่บางแสนแห่งนี้นะครับดีมากเลยนะครับน่ามาเที่ยวครับ นี่คือดนตรีที่งานวันไหลบางแสนนะครับเสียงกระทึกมากผมให้ท่านชมเพียงแต่ นิดหน่อยเป็นภาพประกอบเฉยๆงามคนเยอะมากเลยนะครับ
อีก 3,000 บาทนะครับมอบให้กับรางวัลเกียรติยศอันดับที่ 2 นะครับโรงเรียนวัดตาล้อม
นี่นะครับตอนนี้ผมมาดูบรรยากาศบน หาดอยู่นะครับนี่คือบางแสน ท่านดูประชาชนมาท่องเที่ยวกันเยอะมากเลยเห็นไหมครับท่านดู วันอันนี้เขียนป้ายว่าวันไหลบางแสน66เห็นไหมครับ นี่วันไหลบางแสน66นี่คือ วันไหลนะครับมีกิจกรรมเยอะมากแล้วนี่สาวๆเข้ามาทำอะไรผมไม่รู้ สวยๆทุกคนเลยนะครับเห็นไหมครับ น่ารักเนี่ยโอ้ยน่ารักมากเลยโอ้สวยจริงๆ ดูแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่คือวันไหลบางแสนนะครับวันก่อพระเจดีย์ทรายและดูเสื้อ ช่างงดงามตัวละ100 บาทเท่านั้นเองงามจริงๆเลย ดูสิครับ วันไหลบางแสนโอ้มีอะไรกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับ โอเคเลยครับเป็นภาพ
และโรงเรียนบ้าน